Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone.
อีกหนึ่งกระทรวงหลักสำคัญในรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดงาน
In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถา ปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า นั่นก็คือกระทรวงการคลัง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพสิฐที่ได้เชิญชวนทุกภาคส่วน มาร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจการจับจ่ายใช้สอย และร่วมกันส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
By your wonderful friendly design.
ขอเชิญชวนไปงาน Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งจะได้ไปชมในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิชาการทางเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทางภาครัฐเองก็ให้การสนับสนุนในงาน Friendly Design สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลายๆหน่วยงานก็ให้การสนับสนุนอยู่ กระทรวงการคลังก็มีในเรื่องของการช่วยเหลือในผ่านสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆนะครับ ก็เป็นการหาความรู้ไปด้วย แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปด้วยนะครับ ก็ขอเชิญชวนไปชมงานนะครับ เอ่อ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
From mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach.